สวัสดีครับ กิติภพนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราพูดถึงตัว Report นะครับของทาง Getco นะครับที่แจ้งมามี Report ให้ทำเพิ่มอยู่ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน นะครับ กลุ่มแรกก็คือตัว ซี เอ็ม Report นะครับ ซี เอ็ม Report เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะประกอบด้วยวันที่ชำรุด ชื่อเครื่องจักร รหัสเครื่องจักร อาการเสีย สาเหตุ แนวทางแก้ไขประมาณการแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็มีหมายเหตุให้ว่างไว้ นะ report ต้องการ Export ออกมาเป็น Excel นะครับ แล้วก็เลือก งานได้ตามแผนกนะ แผนกเครื่องจักรนะครับ และวันที่สั่งงาน นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเนาะ โอเค ถ้าเราเข้ามาที่ตัว ของ Gatco เนี่ยนะครับ นะเข้า User ก่อนนะ นะ ล็อกอิน นะครับ ตัวที่อัปเกรดจะอยู่ตรงนี้นะ ใน simmpro Report ตัวนี้นะครับ นะเข้ามาก็จะมีแท็บอันนี้นะ เป็น Gasco Report นะครับ อันแรกก็เป็น ซี เอ็ม Report นะครับ ใน ซี เอ็ม Report เนี่ยนะฮะเริ่มต้นเนี่ยเราก็เลือกวันที่ก่อนนะ สมมติวันนี้นะ today นะครับ ถ้าเรากดแสดงรายการเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีงานขึ้นมาของวันนี้ ทั้ง ทั้งสองงานนะครับสองงานคือก็คืองานวันนี้ทั้งหมดนะฮะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเลือกนะฮะเฉพาะแผนก เช่น ถ้าเราต้องการเลือกเฉพาะแผนก อ่า เอ็ม อี นะเราเลือก เอ็ม อี นะครับ แล้วกดแสดงรายการอีกทีนึง จะขึ้นมาเฉพาะของ เอ็ม อี นะครับ คราวนี้แนวทางแก้ไขตัวนี้มันเป็นบล็อกอ่ะ มันไม่สามารถจะโชว์ตรงนี้เพื่อ Export ได้นะการ Export ก็ Export ผ่านตัวพิมพ์รายงานตัวนี้นะครับ นะฮะ มันก็จะมี field ขึ้นมาให้ตาม format ที่ ที่ส่งเข้ามาคือตาม format ตัวนี้นะ ตาม format ตัวนี้เลย นะครับ เราก็ทำการ Export เนาะ เวลา Export เนี่ยก็ใช้ Export เป็น เอ็ก เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาพวกนี้ออกให้หมดเนาะ นะครับ แล้วก็ Open นะ เสร็จแล้วเรากดโอเคปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เราไปวางที่ Excel นะ แล้วเราก็สั่ง Save นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะทำการ Export ไป แต่เรื่อง Export ไม่ได้เพราะว่าตัวใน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 เซิร์ฟเวอร์นี่เราไม่ได้ใส่ Excel ไว้ นะครับ อันนี้คือวิธีการ Export นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูตัวตัวอื่นๆนะในกลุ่ม Daily Report นะฮะ Daily Report เนี่ย ที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะมี report ทั้งหมดในหกตัวด้วยกัน นะ เป็น report ใบแจ้งการทำงานของไฟฟ้านะ ข้างล่างก็จะมีชื่อ ชื่อคนรับผิดชอบนะฮะ แล้วก็ อีกอันนึงคือใบรายงานผลการทำงานนะครับ ก็จะมีชื่อคนรับผิดชอบนะฮะ ของไฟฟ้าของสื่อสาร นะฮะ ไฟฟ้าสื่อสาร นะ แล้วก็ของตัว งานเสร็จของไฟฟ้าสื่อสารนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ของเครื่องกลนะ ชื่อผู้รับผิดชอบก็จะต้องเปลี่ยนไปนะ การควบคุมงาน การตรวจสอบงานก็ต้องเปลี่ยนไป แต่นี่คือ format ที่ต้องการ เพราะฉะนั้นทาง SIMMPRO จะเป็นต้องทำทั้งหมดใน หก หน้าจอด้วยกันนะครับ หน้าจอแรกเนี่ยเป็น Daily Report นะของทางไฟฟ้านะครับ W request นะฮะ ดับเบิลยู อาร์ นะฮะ เลือกวันที่นะ ผมเลือกวันที่นี้ดูซิมีไหมแสดงรายการดู นะก็จะขึ้นมานะฮะรายการของตัวไฟฟ้า นะครับ ตรงนี้นะถ้าจะ export export ได้เลยนะ export จากตรงนี้ก็ได้ นะครับ เลือกเป็น Word เอช ที เอ็ม แอล ต่างๆเราตรงนี้ได้นะครับ export ออกไปลักษณะแบบ เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ นะฮะจะใช้วิธีการพิมพ์รายงานก็ได้นะ อันนี้ก็จะ export แบบนี้ได้ นะแต่ถ้าเราต้องไม่ต้องการ export นะ ต้องการพิมพ์รายงานตาม format เลยกดตรงนี้นะ นะก็จะเป็นการพิมพ์รายงานตาม format เลยนะ Work Request ใบแจ้งการทำงานวันที่แจ้ง วันที่ปฏิบัตินะครับ แล้วก็มีรายละเอียดข้างล่างนะตามที่แจ้งขึ้นมานะครับ คราวนี้ถ้าสถานที่ไม่มีเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวใน Database เราไม่มีกำหนดว่าตัวเครื่องจักรตัวนี้นะครับอยู่ที่ไหนนะ ต้องไปทำที่ Database ของตัวเครื่องจักรก่อนว่าเครื่องจักรแต่ละตัวนี้นะฮะอยู่ที่สถานที่ไหน นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็นของไฟฟ้าที่งานเสร็จแล้วเหมือนกันนะวันนี้เหมือนกันนะครับ แสดงรายการนะครับ แล้วก็พิมพ์รายงานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่แจ้งยี่สิบแปดนะครับ ปฏิบัติงานวันที่แจ้งยี่สิบเก้าปฏิบัติงานยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ โอเค ถ้าเป็นของ ไฟฟ้าสื่อสารนะไฟฟ้าสื่อสารนี่ยังไม่มีแผน พี เอ็ม นะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็กด เลือกวันที่ก่อนนะ เลือก today ก็ได้ today นะฮะ แล้วก็แสดงรายการ นะแล้วสั่งพิมพ์รายงานก็ได้ ก็จะเป็น format มา ถ้ามีข้อมูลก็จะขึ้นมาตามนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมีผู้ควบคุมงานสองอันสองคนนะครับ ของทางกทม นะถ้าเป็นทางด้านของงานเสร็จแล้วเหมือนกันนะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น today เหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าเป็นไฟฟ้าสื่อสารก็จะขึ้นมาเหมือนกัน นะ พิมพ์รายงานได้เหมือนกันนะฮะ export ได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นวันที่ก็จะเปลี่ยนไปนะ ปฏิบัติงานยี่สิบแปด แจ้งยี่สิบเก้านะครับ อ่าเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลข้างล่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเครื่องกลนะ อ่าเลือกวันนี้เหมือนกันนะเครื่องกลนี้มีอะไรบ้างนะฮะ กดเข้าไปนะคืองานที่เครื่องกลทำนะชื่อสถานที่มันจะขึ้นมาเห็นไหมฮะ ถ้าในฐานข้อมูลของเครื่องจักรเนี่ยมีสถานที่อยู่เนี่ยจะขึ้นมาว่าเครื่องจักรเนี่ยมีสถานที่ที่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วกดแสดงรายการตัวนี้มันก็จะแสดงรายการขึ้นมาทั้งหมดนะ export ตรงนี้ไปก็ได้ หรือถ้าพิมพ์รายงานส่งเลยก็จะเป็นตามนี้ นะครับ ก็จะเป็นตัวรายงานนะ รายงานตัวนี้นะครับ ก็จะมีชื่อให้เซ็นนะตามนี้นะครับ มีงานเนี่ยทั้งหมดสี่สิบหกงานนะต้องทำวันนี้นะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดเป็น ตัวงานที่ report อีกตัวหนึ่งนะแสดงรายการขึ้นมานะฮะพิมพ์รายงานเหมือนกันนะ อันนี้จะออกผลการดำเนินงานด้วยนะตัวนี้นะว่าเป็นไงออกใบสั่งงานอยู่หรือว่างานนี้เสร็จหรือไม่เสร็จอะไรพวกนี้ นะครับมันก็จะขึ้นมาตามสถานะที่เราบันทึกใบสั่งงาน พี เอ็ม เข้าไปนะครับก็คือเสร็จก็คือเสร็จ ไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นของตัว Daily Report นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว พี เอ็ม Report นะฮะ พี เอ็ม Report เนี่ยต้องการคือให้สามารถ Export เป็น Excel ได้นะครับ แล้วก็เลือกตามแผนกเจ้าของเครื่องจักรได้เหมือนกันนะก็เป็นงาน พี เอ็ม นะ ผลการตรวจสอบตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ความถี่ในความถี่เป็นสัปดาห์นะ กี่สัปดาห์กำหนดวันนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ โอเค ถ้ามาที่ พี เอ็ม Report เหมือนกันนะครับ วันที่เริ่มต้นกับวันที่สิ้นสุดนะ ใน Report บอกว่า พี เอ็ม Report เนี่ยเริ่มต้นวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด อย่างเงี้ยเนาะ เราก็เอาวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ กดแสดงรายการเลยก็ได้นะครับ มันก็จะโชว์รายการขึ้นมานะของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเฉพาะแผนกตัวเนี้ย มันก็จะทำหน้าที่ในการกรองข้อมูลเฉพาะแผนกขึ้นมานะครับนะฮะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะ ว่างานนี้มีอะไรบ้างที่ต้องทำนะเยอะเหมือนกันนะ โอ้ เดือนนึงเยอะเนาะ โอเคนะ ทีนี้ผมเลือกเอาเฉพาะแผนก เอาของแผนก อ่า เอาแผนกเลยดีแผนก เอ่อ อี อี นะ แสดงรายการนะครับ เดี๋ยวรอมันประมวลผลสักครู่นะครับ นะ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่ง export ได้นะฮะ export ได้นะครับตัวสถานะเนี่ยที่ยังไม่มีสภาพเนี่ย เพราะว่ายังไม่มีการบันทึกงานลงไปนะ ทำบันทึกงานลงไปก็จะภาพตรงนี้ก็คือ เอ่อ เสร็จไม่เสร็จยังไงพวกนี้นะครับ ก็จะโชว์ที่ ที่สภาพตรงนี้นะ ถ้าเราบันทึกงานเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถ export ได้หรือเอาเป็นของ เอ็ม อี นะฮะ ก็แสดงรายการได้นะครับเนี่ยก็แสดงรายการได้นะครับ ว่ามีฐานะตรงไหนบ้างนี่ความถี่ สี่ สัปดาห์กำหนดวันและ สิบสอง สัปดาห์นะครับ นะความถี่ก็จะเป็นตัวเลขความถี่นะ ห้าสิบสอง สัปดาห์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นความถี่นะที่กำหนดนะครับ อ่า เนี่ยชื่อแผนงานมัน อ่า ชื่อเครื่องจักรไม่มีอย่างเงี้ยต้องไปดูนิดนึงเนาะ ว่าตัวนี้มันจ้างไปมันอ้างที่รหัสเครื่องจักรตัวไหนทำไมไม่โชว์นะครับ เราดูให้มันชัดๆ ถ้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ เลือก อ่า เอาทั้งหมดก่อนก็ได้นะครับ เอาแผนก อี อีนะนี่คืองานของ อี อี นะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นงานของ เอ็ม อี นะ วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีอยู่เท่านี้งานนะฮะ ก็จะเป็นตัวรายงานที่ส่งเข้ามาให้นะครับ ยังไงรบกวนตรวจสอบนิดนึงนะครับ ถ้าต้องการให้แก้ไขหรือปรับปรุงตรงไหนก็รบกวนแจ้งมาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ